สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับแนะนำ power bank แบบแม่เหล็กกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้กับ ระบบ MagSafe ของตัวโทรศัพท์ iPhone นะ ก็คิวนี้นะครับเป็นรุ่น EW55 จาก Orsen เช่นเคยนะครับ อย่างที่แนะนำกันมาหลายรุ่นแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นพี่ใหญ่ของรุ่นเลยนะ คือเป็น แบต MagSafe นะครับแบบแม่เหล็กนะฮะที่มีความจุมากที่สุดแล้วนะฮะของซีรีส์ EW นะ ก็คือรุ่น EW55 นี่นะครับ ดีไซน์ก็ยังคงเป็นดีไซน์นี้นะครับ เป็นดีไซน์แบบ ที่มันมีช่องใสๆเปิดนะฮะ ดูแบบ mechanic หน่อยนึงนะครับ ก็มาใน layout กล่องแบบเดิมนะครับ ชื่อรุ่น EW55 ความจุ 20,000 มิลลิแอม นะครับ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้เลย เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นรูปนะครับ นี่นะครับเขาก็มีรูปด้านข้างให้เลยว่าเขามีแบบเนี่ยนะฮะ เป็นเซาะเป็นร่องนี้ฮะ หลบกล้องเวลาแปะเข้าไปจะได้ไม่ติด เพราะตอนนี้ ก้อนมันจะใหญ่แล้วนะครับ ก็สเปคคร่าวๆก็ตามด้านหลังกล่องนี่เลยนะครับ ก็เป็นนี่นะครับ ความจุ 20,000 มิลลิแอมนะครับ output รวม 20 วัตต์นะครับ ชาร์จตัวมันได้ด้วย Type C นะ สายชาร์จแบบ Type C นะครับ5โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับ 9โวลต์ 2.2 แอมป์ แล้วก็ 12 โวลต์ 1.67 แอมป์ ก็คือ 20 วัตต์นั่นเองนะครับ output ก็เช่นกันนะครับ output เนี่ย ตัว Type C นะครับ สามารถใช้กับสายชาร์จสั้นๆ อย่างที่ผมเคยแนะนำได้นะของ Orsen เองนะครับ ก็5โวลต์ 3 แอมป์นะครับ คือ output ที่จากช่อง Type C นะ แล้วก็ 9 โวลต์ 2.2 แอมป์ 12 โวลต์ 1.67 แอมป์ ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องเลือกนะครับ เวลาเราเสียบชาร์จ ด้วยความที่เป็นระบบ PD นะครับ ตัวโทรศัพท์เรากับตัวที่ชาร์จมันจะทำการจัดสรรกำลังไฟตามที่เครื่องมันต้องการเองนะครับ ให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี USB A นะครับสำหรับ Output นะครับ นี่นะครับ USB A ก็จ่ายได้ 5 โวลต์ 3 แอมป์เช่นกันนะครับ 9 โวลต์จะเหลือ 2.2 แอมป์นะครับ จาก 2.2 ใน PD นะ แล้วก็ตัว 12 โวลต์นะครับ ในตัวช่องแบบUSB A จะเหลือ 1.5 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์ ซึ่งก็จะรองรับในระบบ Qualcomm Quick Charge นั่นเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว Wireless Charging นะครับ ก็รองรับตั้งแต่ 5 วัตต์ 7.5 วัตต์ 10 วัตต์ 15 วัตต์ ซึ่งก็คือเยอะที่สุดของตัว แท่นชาร์จแบบแม่เหล็ก PIQI แล้วนะครับ มีมก.ตามมาตรฐานนะฮะ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ตัวนี้ก็จัดว่าเป็น power bank ขนาดใหญ่ที่สุดแล้วแหละ นะครับ ตั้งแต่ มี power bank แบบแม่เหล็กมานะครับ เพราะส่วนมากจะอยู่กันที่ 10,000 นะ เท่าที่ผมเห็นนะ อันนี้คือมากถึง 20,000 เลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ อุปกรณ์ก็ทั่วไปนะครับ มีสายชาร์จนะครับ อันนี้เป็นแบบ USB A to Type C 1 เส้นนะฮะ แล้วก็ คู่มือ 1 แผ่นเนาะ ถุงนะครับจะเป็นขนาดยาว นะครับ Orsen eloop เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นขนาดยาวนะ เพราะตัวมันยาวแล้วครั้งนี้ นะฮะ แล้วก็ตัว power bank นั่นเอง ตัว power bank ก็ยังคงดีไซน์เหมือน EW 40 อะไรไว้นะฮะ ผมลืมชื่อรุ่นไปแล้วรุ่นก่อนหน้านี้นะ จะเป็นดีไซน์เดียวกันนะครับ แบบนี้ก็คือเก็บเป็น shape แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีจอใสๆนะ เพื่อเห็น ชิปนะครับที่เขาใช้ควบคุมระบบการชาร์จนะ รวมถึงเขาจะใช้หลอดไฟ LED อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อ เป็นการบอกสถานะไฟนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ มีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้มีไฟอยู่ 50% นะครับ 2 จุดนะครับ ถ้าขึ้นมาอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น 75 นะ แล้วก็เต็มที่ 100 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนไฟสีส้มเนี่ย จุดแรกเลยนะครับ จะเป็นการบอกถึงสถานะ การชาร์จแบบ fast charge นะครับ ตัวก็เรียบๆไม่มีอะไรดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับ body เป็นสีเทา นะครับทำสีมาเป็นสีเทาแบบด้านๆนะครับ แต่ว่าเป็นการทำสีมานะ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งที่มีแม่เหล็กนะครับ เขาก็จะทำเป็นสีดำเป็นวง แล้วก็มีขีดไว้ให้รู้ว่าเราจะแปะยังไงนะครับ ด้านข้างนะครับ ข้างซ้ายมือก็จะเรียบๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นวันที่ผลิตนะครับ เช่นเคยนะครับ รวมถึง serial number ของตัวแบตเตอรี่เอง นะครับ ในส่วนของด้านขวานะเขาจะมีปุ่ม 1 อันนะครับ เอาไว้กดเช็คสถานะแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ สกรีนยี่ห้อไว้ตรงนี้ Orsen นะครับ ด้านหลังก็มี มาตรฐานต่างๆ รวมถึงการจ่ายกำลังไฟตรงนี้ก็จะเหมือนที่พิมพ์ไว้ด้านหลังกล่องนะ จะเป็นค่าชุดเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่ดูที่กล่องดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็มีมก.มี CE นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น output ต่างๆนะครับของตัวแบตเตอรี่ก็จะมี USB A 2 ช่องนะครับ 1 2 นะครับ จ่ายไฟได้ตามค่าที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่เลย แล้วก็ มีช่อง Type C อยู่ตรงกลางนะครับ จะเขียนว่า out in นะครับ คือ สามารถ ใช้งานชาร์จตัวมันนะฮะ ด้วยสายชาร์จ Type C ที่เขาให้มาก็ได้เวลาเราชาร์จแบตนะครับ ก็คือเอาเสียบเข้าไปช่องนี้ นะครับ แล้วก็ช่องนี้ยังสามารถจ่ายไฟเป็นขาออกได้ด้วยในกรณีที่เราไม่ใช้ระบบชาร์จแบบแม่เหล็กนะฮะ ก็สามารถเอาสายชาร์จ PD นะครับ อย่าง PD to Lightning หรือว่า Type C to Type C ก็ได้นะครับ Type C to Lightning นะฮะ หรือ C to C ก็ได้ เสียบจากช่องนี้เพื่อไปชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็โดยรวมๆก็ประมาณนี้หน้าตาเหมือนเดิมเพียงแต่เพิ่มความจุขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้มันก็เยอะน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ความจุมันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีมอกนะครับแบตเตอรี่สำรองทุกก้อนนะครับมันต้องผ่านมาตรฐานการตรวจสอบนะครับซึ่งทำให้เขาไม่สามารถมั่วค่ามิลลิแอมได้นะครับคือเดี๋ยวนี้แบตเตอรี่เท่าที่สังเกตในตลาดก็จะขนาดเท่าๆกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถจะมาแบบหลอกความจุเราได้แล้วครับแบบว่า 20,000 แอมป์แล้วก็เล็กๆอะไรเงี้ยจะหายไปจากตลาดแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือสังเกตง่ายๆเลยคือ 10,000 แอมป์มันก็จะเป็นไซส์เท่าๆกันแหละ นะครับแล้วก็ 20,000 แอมป์มันก็จะเป็นไซส์เท่าๆกันคือเขาไม่สามารถมั่วได้แล้วเพราะมันจะไม่ผ่านมาตรฐานนั่นเองนะครับข้อดีของการมีมอกข้อหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนข้อเสียก็คือตั้งแต่แบตเตอรี่มีมอกนะฮะราคาก็จะปรับสูงขึ้นทุกรุ่นเลยบางรุ่นเป็นร้อยร้อยกว่าบาท200ก็มี นะครับก็ถือว่าราคาบางรุ่นปรับสูงขึ้นจนน่าตกใจเหมือนกันเห็นลูกค้าก็แจ้งมานะ เราก็ตามนี้นะฮะไม่ได้อยากขายแพงขึ้นนะ พอดีมันมีตั้งแต่มีมอกนะฮะราคาปรับตัวสูงขึ้นมากเลยทีเดียว นะครับในรุ่น EW55 แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ตอนแรกผมเห็นของแล้วก็มีความกังวลนิดนึงนะคือน้ำหนักมันเยอะนะฮะมันจะติดอยู่เหรอ นะครับอันนี้คือเป็นอันนึงที่สงสัยนะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับสำหรับ ส่วนการชาร์จนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะโทรศัพท์ก็เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับ ผมจะแปะเข้าไปกับเครื่องเปล่าๆก่อนนะ ปึ๊บ ก็อยู่นะฮะเนี่ยนะครับขนาดแบตมันหนักนะก็อยู่ไม่ร่วงนะนี่ชาร์จอยู่นะครับเห็นไหมฮะ พอเราแปะเข้าไปเนี่ย ตัวระบบชาร์จมันก็จะทำงานทันทีนะครับมันจะชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับถามว่าหนักไหมก็หนักเหมือนกันนะ คือเนี่ยหนักนะฮะแต่ว่าไม่หล่นนะแต่ถ้าเขย่าก็มีแบบปลิวออกมาคือมันอยู่นะครับแต่ว่าต้องติดไว้ไงคือถือที่แบตดีกว่าโทรศัพท์ไม่หล่นอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะแต่ถ้าถือที่โทรศัพท์เนี่ยแบตมีโอกาสเหมือนกันนะฮะ ถ้าแนวดิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ร่วงแต่ถ้าเฉียงๆแบบนอนอะไรอย่างเงี้ยก็มีการไปได้เหมือนกัน นะครับก็คือเขาคงออกแบบมาให้เป็นลักษณะเป็น station มากกว่าคือที่มีแม่เหล็กเนี่ยดูดเพื่อให้มันไม่เลื่อนไปมามันจะได้ชาร์จนะครับแต่ว่าถ้าจะมาถือแบบจับโทรศัพท์แล้วกะว่าแบตข้างหลังไม่หล่นเนี่ยก็มีเสียวเหมือนกันเพราะว่าน้ำหนักแบตมันค่อนข้างมากนะ เนี่ยนะครับแต่ว่าก็แลกมากับความจุที่มันเยอะแบบเยอะเลยนะฮะเพราะว่า 20,000 มิลลิแอมเป็น MagSafe นะผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นะครับเขาก็ใจถึงดีนะฮะกล้าทำออกมานะครับก็มันใช้ชาร์จอย่างอื่นได้ด้วยนะครับก็ถ้าท่านที่จะซื้อแบตสำรองแล้วใช้ iPhone อยู่แล้วผมว่ามันก็โอเคแหละเพราะว่า ไอการชาร์จระบบเนี้ยมันก็ถ้ามันเป็น station เนี้ยมันก็สะดวกดีนะวางแล้วมันก็ชาร์จนะครับแล้วก็เวลาหยิบก็สามารถหยิบไปด้วยกันได้แต่ว่าให้เน้นว่าถ้าใช้จริงๆก็ประคองที่ตัวแบตเป็นหลักนะครับโทรศัพท์แค่ประคองไว้พออย่าอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีโอกาสหล่นนะครับเพราะตัวแบตมันหนัก แต่ว่ามันมีส่วนที่ผมไม่ชอบนิดนึงคือตรงไฟสถานะมันเนอะ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ประเด็นคือว่าพอเราเสียบชาร์จอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะมองสถานะของตัวแบตเตอรี่ ไม่ได้นะครับคือมันดูยากนะครับต้องส่องๆเอาเห็นไหมครับแต่ว่า ด้านข้างเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนที่เขาแจ้งไว้ในกล่องเลย คือเห็นไหมครับว่าช่องเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อให้มันหลบเลนส์นะฮะ เลนส์ iPhone 13 มันยื่นออกมาเยอะ พอมันแปะเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะหลบมาพอดี คือทำให้มันชาร์จแล้วมันก็สนิทนะ แต่ว่าก็แน่นอนแหละ มันจะมองสถานะไฟไม่ค่อยเห็นเนี่ยต้องแอบส่องๆเอาด้านในอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ไฟ Quick Charge เร็วขึ้นด้วยนะ สีส้มเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว EW55 แบตเตอรี่แบบแม่เหล็กนะครับ Magnetic Wireless Charger ขนาด 20,000 มิลลิแอมป์อ๋อเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกอย่าง ทีนี้ใส่เคสนะครับ ถ้าเคสแบบไม่มี MagSafe บอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนนะครับ หนักวางเอาได้แต่ถือลอยคงยากนะครับ อันนี้เป็นเคสใสนะครับ แต่ว่าผมไปติดแผ่นเหล็กเสริมมานะเขามีขายนะ เพื่อให้สามารถใช้แบบอุปกรณ์เสริมแบบ MagSafe ได้ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าติดอยู่ไหมนะครับ ปรับ อยู่นะครับ ชาร์จได้ด้วยปกตินะครับ เหมือนกันนะฮะ ก็คือสามารถเห็นไหมฮะ ผมสามารถจับที่แบตเนี่ยเครื่องไม่หล่น เพราะว่าเครื่องตอนนี้น้ำหนักเบากว่าแบตเยอะเลย แต่ว่าถ้าเรามาจับที่แบตแบบนี้นะเขย่าหน่อย ไปเหมือนกันนะครับ ก็คือสรุปแล้วเวลาใช้ตัวนี้ก็แนะนำว่าให้ประคองที่แบตเป็นหลักดีกว่า โทรศัพท์ไม่หล่นหรอก แรงดูดมันพอสำหรับน้ำหนักโทรศัพท์นะ แต่ว่าถ้าจะเอาแรงดูดมาแล้วจับโทรศัพท์แล้วปล่อยแบตฟรีเนี่ยไปแน่นะครับ พอได้นะครับ ถือแนวดิ่งเงี้ยไม่หล่นนะฮะ แต่ว่าถ้าแนวนอนอย่างนี้นะ ของขวางเงี้ยสไลด์เงี้ยก็ร่วงนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ EW55 คงไม่ต้องมีคำแนะนำมากนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้งานง่ายๆนะครับ ก็แนะนำนะครับตัวนี้ EW55 คือสำหรับท่านที่ต้องการแบตเตอรี่โทษนะครับแบตเตอรี่สำรองนะครับแบบ MagSafe ที่รองรับระบบชาร์จ MagSafe ของ Apple นะชาร์จได้เต็มกำลังเขาคือ 15 วัตต์นะแล้วก็ต้องการความจุมากนะครับ ก็มันไม่มีตัวเลือกในตลาดเลยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่สำรองเท่าที่เห็นในท้องตลาดแบบที่มี wireless charge มันก็ไม่มีความจุเกิน 10,000 หรือ 15,000 เท่าที่เห็นนะฮะเยอะที่สุดก็ 15,000 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะที่มีความจุออกมาได้เยอะขนาดนี้ คือเป็นความจุ 20,000 มิลลิแอมที่มีระบบ MagSafe ด้วยนะครับ ซึ่งเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็ยังไม่มีใครทำออกมาเลย ก็คิดว่าอาจจะตรงกับความต้องการของหลาย ๆ ท่านนะที่ต้องการแบตความจุสูงๆ แล้วก็เป็นระบบนี้นะครับ ไม่มีตัวเลือกก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ราคาก็สูงเอาการเหมือนกัน แต่ว่าก็แน่นอนฮะยี่ห้อนี้เขาก็มาตรฐานดีการผลิตดีรูปร่างรูปหน้าตาสวยงามนะครับ ราคาก็สูงตามไปด้วยนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าคงรับกันได้นะครับ ไม่มีตัวเลือกอื่นในตลาดเลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะ ก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเรานะก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ